เขื่อนแม่ปิงตอนล่างนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า เขื่อนภูมิพล จังหวัดตาก วันนี้เรามานอนที่จังหวัดตากนะครับเขื่อนภูมิพล บรรยากาศสวยมากเลยครับ อันนี้บรรยากาศนะครับ จุดกลางเต็นท์ ของจังหวัดตากนะครับเขื่อนภูมิพล วันนี้เราจะมากางเต็นท์ที่นี่กันนะครับ กางเต็นท์ได้ใช่ไหมพี่ มาถึงนี่ก็6 โมงพอดีนะครับ ตอนแรกว่าจะไปนอนที่เถินลำปางนะครับ ก็
ไม่ถึง
ไม่ถึง ค่ำเสียก่อน เอาไม่เป็นไรพี่บรรยากาศดีพี่ เป็นไงพี่ว่าไงฮะ ว่าไงบ้าง
ก็อยู่นี่แหละ
ไม่ตกลงนอนได้ใช่ไหม
ได้
อ๋อ
เดี๋ยว แต่รถมันเอาเข้าไปไม่ได้
อ๋อก็รถจอดข้างนอกก็ไม่เป็นไรฮะ โอ้ห้องน้ำยังสะอาดเลยอ่ะ ครับห้องน้ำดีมากเลยห้องน้ำละเยอะเลย
ที่อยากมันก็จะมีแจก
เฮ้ยมีที่อาบน้ำอุ่นด้วยพี่
ผมไปหนที่แล้วไปที่บึงกาฬ
เอารองเท้าใส่ไป
อ่ะคืนนี้นอนนี่นะครับ ได้ข่าวว่ามีที่อาบน้ำอุ่นด้วย ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ ตอนนี้ที่นี่ประมาณ17 18นะครับตอนนี้
เอา รถไป four way ดูก่อนว่าแล้ว รถไหน
ก็แถวเนี้ยพี่ริมน้ำพี่ริมน้ำ
เอาริมน้ำก็เอารถไปจอดแล้วของลงแล้วก็ จอดไหนล่ะรถเอารถไปจอดตรงข้างนั้นแล้วเอาของลง
จอดไหนได้พี่ อ๋อจอดนี่ได้ไหมริมนี่ได้ไหม
จอดนี่ก็ได้ พักก่อนก็ได้มีคนดูแล เนี่ยเรือ ขวางมันขยับ
ครับป้ากางเต็นท์กัน